แต่อันคนก็ซ้ำนี่
เออ คนยังสมัครแล้วมิมสิอยู่บ่ เอาเลยเด้อ อย่าบินมาทางพี้เด้อมิมเอ้ย เลยนะ ดูมันเริ่มกินดูดกินน้ำผึ้งหมดแล้วเนี่ยน่ะ
เอ้ย มากินเนี่ย
โอ้โห ดูมันมาตอมอันนี้เต็มเลย โอ้โห มาตอดบ่เนี่ย
เออ
อย่ามาตอดเด้อ แล้วเราก็เอาไปจิ้มกับน้ำผึ้ง อันนี้นุช แซ่บบ่ แซ่บ
ยัมมี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบ้านปู่นะคะ ปู่กับย่า
วันสงกรานต์บ่
เราจะมาเอามิมนะคะ เอามิมนะคะ ก็คือน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ ภาษาอีสานเขาจะบอกว่ามิมนะคะ
วันนี้วันที่ 15 เดือน 5
15 เดือน 5 นะคะ อันนี้คือน้ำ เอ้ย 15 เดือนเมษา แต่ว่าถ้าทางโบราณเขาก็เรียกว่าเดือน 5 มันก็จะเป็นน้ำผึ้งเดือน 5 นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีน้ำหวานหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันนานแล้วนะ รังเนี้ย แต่ก่อนมันรังเล็กๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนมาทำอะไรมัน มันก็เลยแบบเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เราจะมาเอาน้ำผึ้งนะคะ โดยการจุดเผาไอ้อะไรนะ ใยบวบนะคะ
ไฟเย็นหรือเปล่า
พอดีว่าคนมาอันเนี้ยดูดบุหรี่ไม่เป็นนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ <coughs> โอ๊ย ทางนี้สมัครแล้ว
แต่อันคนก็ซ้ำนี่
เออ คนยังสมัครแล้วมิมสิอยู่บ่ เอาเลยเด้อ อย่าบินมาทางพี้เด้อมิมเอ้ย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย แขนยาวกันหน้าอะไรก็ไม่ได้ใส่ โอ้ เริ่มออกแล้วค่ะ ตัวเริ่มหายแล้ว มันเริ่มเมาควันแล้ว
ขอได้เด้อ ขอไปกินได้เด้อ ไปเฮ็ดทางใหม่เด้อ มันใหญ่กว่าเก่า
ขออะไร ขอนางพญามิมบ่
ใช่
อย่าไปเผาต้นไม้พ่อนะ โอ้ ควันดี บ่ต้องสูบยาเลย ถ้าสูบยานี่คือสำลักควันนะ อันนี้ก็สำลักเหมือนกันเนี่ย <coughs> เออ
เริ่มออกแล้วนะ
จะออกจะหมดแล้ว
แม่เอามาอีกแม่
เอาอันนี้มากวดกวดออกเลยเพิ่น
มีบวบอีกบ่
เพิ่นมันต้องกวดออก ถ้าเพิ่นเฮ็ดจังซั่นมันอันนี้นะ มันกินน้ำผึ้งหมดเลยนะ
แม่มี
เขี่ยออกเลย เขี่ยออกเลย
ต้องหาอะไรมาเขี่ยนะนี่รุด
เอาตัวนั้นละเขี่ยเลย
แม่มีบวบอีกไหม
หมดแล้ว
ว้ายตายแล้วมันหมดไฟแล้วเนี่ย
เขี่ยออก
พอผึ้งเริ่มออกใกล้จะหมดแล้วก็ เอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดออกนะคะ
มันต้องไปฟันตัดออก
มันต้องกวาดออกก่อนนะเธอ
เออ ไม่จะเขามากวาดออก
ไม่งั้นมันกินน้ำผึ้งหมดเลยนะ ดูมันเริ่มกินดูดกินน้ำผึ้งหมดแล้วเนี่ยนะ
เอ้ย มากินเนี่ย
เอาออกได้ไหม ว้าว เอาโอ้แตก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  โอ้ได้กินน้ำผึ้งซะเนาะ
มีว่าน้ำผึ้ง
โอ้
กวาดออก
เที่ยวออกเที่ยวออก
โอ้โหดูมันมาตอมอันนี้เต็มเลยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังเก็บไว้
มันตอดปะเนี่ย
เออ
บอดหลายๆอัน
อย่ามาตอดเด้อ
พอแล้ว
มันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
ไปทางไผทางมันเด้อ
ไปกวดฟังนี่นั่น
เต็มเลย
หัวน้ำไหลตัวนี้แล้วแม่เสียแต่
มันแตกหมดนะแม่ไอ้รูเทศอันนี้
แล้วแม่เอาถ้วย
เอาซ่อนมานำได้ไหม
ไปเสื้อแขนสั้นเลย
เออเสือแขนสั่นขาสั่นเลย
ไปฮะ ไป หลังไปเลยเลยครับ น้ำผึ้งครับ
ว้าว
หลังไปเลยเลยอู้น้ำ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 เอาถาดมาใส่
โอ้ยน้ำแม่น้ำย่อยแล้วแม่ ว้าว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 
เป็นลูกสาวตื่นหรอปะ
หวาน น้ำผึ้งเดือน 5เอาไฟไปเผาจน ดำหมดแล้วเนี่ย
ข้างมันก่อน
โอ้ยแสบหลายแสบ แสบจนแหดคอ หวานจนอันนี้เลยอะ แห่นจนเกลี่ยง ก้านเลยนี่
เตเลยที่ยังดอก
ตัวมันก็ยังบินยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยอยู่นะคะ
ไม่ด้วยเขาบีบใส่จริงนะ
เอาเลยบ่แม่ ได้น้ำหวานนิดเดียวเองอะ
นั่นว่าก็เก็บไว้เลยเนาะให้หาได้อันใหม่
วิธีกินผึ้งรังผึ้งนะคะ เนี่ย เราเอารังมันจะมีตัวอ่อนๆมัน เราก็มากินกับน้ำผึ้งนะคะนี่จิ้มอย่างนี้เลย กับหัวน้ำผึ้งอย่างนี้ แล้วก็เอาใส่ปาก
อร่อย
มันๆหวาน
บ่ใส่ปากกันแล้วแต่เธอแล้ว
ๆ
กินแล้วย้อนกินแล้ว
กินยังไงให้อร่อยต้องใส่อะไร
ใส่ปาก
ใส่ปากอร่อยสุด อย่างกินไปกินมา ตอดลิ้นเฮ็ดจังไหนเนี่ย
ก็ต่อเด้อ
โอ้ยเพิ่นเอาอันนี้แหม มาดาดหั่งมัน ดำปิดปีเลย อันนี้ย่าเอาน้ำผึ้งนะคะบีบคั้นๆ
บ่ได้ถ่ายรูปไปวันลุ วันเอาอะ โลกส่วนตัวนะ
น้ำผึ้ง อันนี้น้ำผึ้ง 100% ของแท้เลยเนี่ย ลังหนึ่งได้แค่นี้ แซ่บ น้ำผึ้งเดือน 5 อุ้ยดูตัวมันสิ เต็มเลยอ่ะ เต็มรังนี่เลยอ่ะ แล้วเราก็ไปจิ้มกับน้ำผึ้ง อันนี้รส แซ่บบ่ แซ่บ
ยัมมี่
ยัมมี่เลย